อันนี้ก็ช่างก็กำลังจะติดแอร์แล้วนะคะ ย้ายมาจาก บ้านหลังเก่านะ ก็มาติดหลังใหม่
อ่ะสิเลยลุงนะ
ใส่ กำลัง
นี่ก็จะเป็นห้องนอนของพี่อนุวัฒน์นะคะ ก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำงาน ของเพิ่นเนาะ แล้วก็มีครัว นะคะชัดเจน กว้างขวางสะดวกนะคะ บริเวณข้างนอกก็สะดวกสบายด้วยนะคะ Wi-Fi ก็ถอดมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่นะ ก็มาติดแอร์ก่อนเนาะ ตอนนี้ลุงก็ช่างก็มา
เพราะจะท่อปูน ดินก็ไม่ต้องเอาแต่ท่อปูนมา
ไปข้างนอกเราอด
อันละไม่กี่บาท60 บาท
กูแยกทั้งเงินเขาน้ำขา
55 บาทหรืออะไร
โค้งกันทีเลย
เอาไว้ให้เขา เดี๋ยวได้ว่าขนมาหมดเลย
กินได้พวกกินเอาเมื่อได้หมูม่วงนะบอกเลย
ว่าได้เก็บเสื้อ ม่วงเข้านะคะจะได้เอาไว้มองเลย
ฟ้าร้องฟ้าร้อง
มีทหารเบิร์ดเหรอ เบิร์ดทหารเบิร์ดเหรอ
ย่าอยู่ช่วยเก็บใช่ไหมจะจัดใช่ไหมในครัวเนี่ย
ไม่เวียนกันอยู่รวมนั่นเอง ให้มิวอยู่นั่นรอ
อย่าลืมบอกว่าร้านขาย ของปั่น
ใช่
แล้วไม่ต้อง
ดูกล้องวงจรปิดว่ามี
เอาลงหมดแล้วบอก
ส่งมอบมาทางรถ
ตั้งเนี่ยมันสร้างเดียวกันนี่
เอาลงหมดแล้วบอก
ไปที่จานผมอยู่ครับ
แล้วปุ๊เอาลงยัง
นั่นปะ นุ่มหน่อยนะมุน
เกะ
จำได้อยู่จำได้อยู่เขาพาไปที่ จานดำผม
จาระเทียมเหรอ
ก็จานนี้ได้ ร้านกาแฟนะ
ห้องพัก
ต้องให้เขาไปย้ายให้
อ๋อเดี๋ยวไปย้ายแอร์ด้วย ย้ายอ่ะ
ยัง ผมยังทำร้านเสร็จ
ฝนจะตกแล้วจ้า
ดีดีฝนตกดี
เนาะเป็นสิริมงคลย้ายมาบ้านใหม่แล้วพี่เนาะ
พยากรณ์อากาศ
เออร่มเย็นเป็นสุข
เออ เออต้นไม้ก็จะได้น้ำไปด้วยเลย
ว่าบัวผันเดี๋ยวเปรี้ยวไปไหนนะ เปรี้ยวไปไหน เพราะว่าลืมยังไม่ได้ถามเลยเรื่องเสื้อ ป้าบัวผันถามว่าลุงพลไปไหนว่างั้นเมื่อกี้นี้ไม่เห็นลุงพล เห็นเข้ามากันเขาถ่ายคลิปแล้วไม่เห็นลุง หายไม่ได้ด้วยนะหายข่าวที่ตามหา
ไม่อยากออกช่อง เดี๋ยวที่หน้ายูทูบ
อืมเราไม่เคย
นี่
เนี่ยเห็นไหมว่าหลบนี่แล้ว
มาเป็น
โดนส่องแล้วก็โดนหลบนี่
ลุงเป็นอะไรหลบ
แต่ว่า
ลุงไม่เคยส่งลุง
ลุงเป็นอะไรหลบเพราะลุงอยากกินมะม่วง
อะไรวะ
ตอนนี้ช่างกำลังจะ
ห้องนอนห้องทำงานห้องครัว
วิธีติดแอร์ห้องนอนนะคะ
ห้องน้ำ
ห้องนั่งเล่น ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ค้างเช่ากี่ปีพี่ซองบอกพี่ทำสัญญาไป
สองบอกเขาไว้2 ปี
2 ปีเนี่ยเขาไม่มาอยู่เลยไหม
เขาไม่มาอยู่เลยหรอกครับเพราะเขาอยู่บ้านหลังใกล้ๆนี่ครับ
โอ้
เขามีบ้านอีกหลังนึงปลูกไว้แล้วก็เลยไปปลูกไว้ใกล้ๆพ่ออยู่กับพ่อ
มีบ้านอีกหลังหนึ่ง
ก็เลยหลังนี้ไม่เคยเข้ามาอยู่ให้เขาเช่าอย่างเดียว อันนี้ไม่มีปัญหาเจ้าของกลับอันนี้
พอดีแหละเสือก็ยกบ้านมาอยู่นี่กับพี่นะต้องมาจ่ายค่าเช่าช่วยพี่นะ ก็ได้นี่ก็ย้ายไปนี่
ไม่เอาผมไม่รับลุง
เขาไม่รับผู้หญิง
เอาแต่บ้านก็เอามา
จริงๆ
ใช่ร้อน
เตียงมาเล็ก
ที่เอาลงให้
ฝนก็จะตกแล้วนะคะ
อยากให้มันตกกลัวแต่มันไม่ตก
แล้วจะทำยังไงคะ
ไม่ถึงปักนี้
ต้องดึงขึ้นใช่ไหม
ปักนี้ไม่มี
นี่อันนี้ใส่
เอานี่เลย เอาไหม
จับตรงกลางด้วยจับตรงกลางด้วยจ้ะ บอกใครบอกตัวเอง ประกอบเตียงก่อนนะคะเพราะว่าเจ้าภาพจะได้นอน
เอาทางไหนเอาทางไหนจะได้สอดรูเดียวกันสอดมาทางนี้ใช่ไหม
อืม
ทางนี้โอเค
โอ้แอร์ก็ใกล้จะเสร็จแล้วของใหม่
มองไม่เห็น
เหมือนของใหม่เลยเราซื้อ
มองไม่เห็นเหมือนกัน มองให้ด้วยเห็นไหม
ม องเห็นไหมรู้นะรู้อ่ะ
อืม
ไม่ มันไม่เข้าพี่ นี่มันต้องดันให้มันเข้ารูนี่
แอน
เออ นี่
ดูพี่แอนพี่แอนเอาไปทิ้งถังขยะเห็นป่ะ
ใคร
เตียงเนี่ย
ใคร
ที่พี่แอนขนมาจากบ้านหลังนู้นตอนนั้น
แล้วใครเอาไปไหน
ถังบ้านย่านะค่อยเห็นอี
เหรอเอาไปดิ
ว้ายใครจะเอาหายหมดแล้ว
มันเกะกะที่นอนเลยขี้เกียจเอา
ทำไมมัน
มันชุบผ้าไหมชุบน้ำไหม ชุบน้ำไหม
นอนสะดวกสบาย ค่อยเอาออกยังไงค่อยเอาจัดไว้ยังไง ห้องมันรั่วดิ ห้องมันรั่วดิ ถ้าเราเก็บเราก็จะรู้อะไรอยู่ นี่มันคืออะไรเนี่ย
ซักแล้วค่ะ มาเก็บเลยเจ้าเก็บ เก็บข้างล่างไม่ได้เก็บนะ
น้องมันใช่ล่าง
อ่ะ ย้ายนะคะ
มันไม่วิ่งมันได้อันตราย
ตรงนั้นมีปลั๊กไฟ
มันจะหล่นใส่ขาทับขา
ตรงนั้นมีปลั๊กไฟนะก็เลยต้องไปเสียบตรงนั้นก่อน
ปิดฝาเลยนะ
จิบเลย
มันจะได้ของเยอะไม่หล่น
อ่ะ
อันนี้ของหนักเอาลงก่อนมันอันตราย
ไป
ไม่มันใส่อันสองอันไม่ได้
มันใส่ได้สอง
ไม่ได้
ไป ใส่ได้ลองไปดูสิ
ไม่ได้
ลองไป
ได้เหรอ
ลองไป ลองไป ได้อยู่
เอาไปวางเครื่องปรุงอันหนึ่ง
ได้อยู่ ใช่ไหม เออมันนิดเดียวอยู่
อ๋อวางเครื่องปรุงอันหนึ่งเออใช่
ฮะ
เอาไปวางเครื่องปรุง
แค่อันเดียวพอหุงข้าวอันเดียว
เหรอ
อีกอันหนึ่งเขาวางเครื่องปรุง
เอาไว้แต่เฉพาะหุงข้าว
อืม
กับตู้กาแฟ
อาจจะวางข้างตรงนู้นก็ได้
อ๋อ
เออ
แต่ข้างตู้กับข้าว วางเครื่องปรุง
อืม
เครื่องปรุงถ้างั้นก็ถอยมา
ไม่
ตรงกลาง
ให้มันอยู่ตรงนี้แหละมันจะได้หลบมุม
มูด
ยังไงมันก็มุดอยู่ดีต้องเอาขามาช่วยมันใส่น้ำ
มันสวย อ่ะไปตรงไหนโอ้เครื่องครัว แรงแรง
ถามเจ้าของบ้าน
อ่ะ ไป
เออจัดให้เขาเหมาะเขาก็โอเคนะ
แรงแรงแรง
เอาแล
ไปร้าน้ไม่ก่อนเลย
ว
เอานึง
จัดระเบียบแล้ว
อ่ะ
นั่นเข้ารูปเข้าล่างแล้ว
เข้าล็อกไหมคะ
เข้าร่องเข้ารอยแล้วตอนนี้
เอาลงเข้ารอยตู้ยงตู้เย็น อ่ะ เออเอา
เก็บครัวแล้วก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะ
เออ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนสิ
ไม่ใช่
ห้องนอน โอ้ ห้องนอนเรียบร้อยแล้ว นี่เพิ่น พาดติดแอร์เรียบร้อยค่ะทุกคนเห็นเพิ่นบอกเดี๋ยวจะใส่ผ้าม่านตรงนี้ด้วยเนาะ นะคะ อ่ะ โอ้เย็นสบายเลยไหมตอนนี้ ไป
แกจะติดผ้าม่านใหม่ใช่ไหม
ติดผ้าม่านใหม่นะจะติดผ้าม่านใหม่ ติดผ้าม่านให้แบบดูทึบๆก็ดีเนาะอ๋อไม่แกจะกั้นให้แอร์มันอยู่แต่ในห้องนอนไม่ต้องกระจาย
อ๋อ
เห็นแกจะกั้น แต่ไม่แน่นะอาจติดผ้าม่านใหม่ก็ได้เพราะว่าดูไปแล้ว น่าจะเป็นผ้าม่านแบบสีแบบทึบๆหน่อยเนาะ
ข้าวก็มาไว้ฝั่งนี้
ฝาก็ร้อง
ข้างนอกเย็น
เขียงล่ะ เขียงเอาไว้ตรงนู้นนะ ไว้ตรงเครื่องครัว
ข้าวสาร ข้าวสารวางไว้ข้างไหน
เอ ช่างใส่แอร์นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ